เวลา 15:21 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นายอับดุลเราะห์มาน อันซุไฮบานีเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทยเฝ้าเพื่อเชิญพระราชกระแสจากเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีซอัลซาอุดมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย ในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาถวายหนังสือพระนิพนธ์ผ่านสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาด เวลา 15:36 นาทีพระราชทานพระวโรกาสให้นายตียารีมาตูเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2564 เฝ้ากราบทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางเซซิลมาตูภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าด้วย เวลา 15:54 นาทีพระราชทานพระวโรกาสให้นางออนาซาคีฟเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐอิสราเอลประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 เฝ้า
Thank you very 7 or 8 times. The last time was.